ดีครับ วันนี้วันพุธที่หกนะ ตุลานะครับ วันนี้มันจะมาดูหุ้นเอ่อ ตัวเล็กต่ำกว่าสิบบาทแล้วกัน เรียกหุ้นต่ำสิบแล้วกันนะครับ อันนี้ก่อนมาดู TFEX นะ เนี่ย TFEX เห็นไหมครับ ถ้ามองอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอ่า sideway down อ่าผมตีให้ดูแล้วกัน ถ้าเราตีนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยมันก็จะเป็น channel อย่างนี้นะ อย่างวันเนี้ยชนเกือบชนเลยนะ ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็เด้งลงมาเลย ที่ ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหก ลงมาเจ็ดหกก็เกือบสิบ สิบจุดนะ ถ้าจะเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอ่าถ้าเป็นรายวันเนี่ย ผมก็คิดว่ามันจะเป็น sideway down นะ แต่ถ้าแต่ถ้าเป็น ร้อยยี่สิบนาทีผมคิดว่ามันค่อนข้างจะเป็นขาลงนิดๆอ่าถ้าพรุ่งนี้ มันก็คงอยู่ใน channel นี้นะหรือแนวรับก็อยู่ตรงนี้นะครับ เก้าห้าศูนย์นะ ละโลล่างนะอย่าให้หลุดนะครับหลุดไปนี่เป็นเรื่องเลยนะครับลงไปโลเก่านี่ หรือมันก็จะอยู่ในตรงนี้ก็ระวังกันไว้แล้วกัน ถ้าจะเล่นจริงๆนะรับนี่ถ้าไม่หลุดนะฮะหรือว่ารอมันเบรกเนี่ยขึ้นไปหรือ break high นี้ก็ได้นะครับ เวลาเขาเล่นเนี่ยมันก็จะมีแค่สอง channel เนี่ยไม่ break trend line กับ break เส้นเส้นแนวนอน ก็เป็น เก้าหกแปดจุดหนึ่งนะครับถ้าตรงนี้ก็ไปเจอตรงนี้เลย อันนี้ก็รอรอดูแล้วกันอันนี้ใช้ร้อยยี่สิบนาทีกับใช้วันนะครับ วันมันมันยังคลอเคลียร์อยู่ที่ห้าสิบเนี่ยอันนี้มันก็ค่อนข้างจะ sideway นะ แต่ผมไม่รู้นะว่าพรุ่งนี้มันจะหลุดหรือเปล่านะครับถ้าหลุดมามันก็ดูไม่ค่อยดี อันนี้ก็ระวังนะอันนี้มาดู True นะครับอันนี้ชนแล้วเห็นไหมชนแล้วเหมือน True อะ True เนี่ยนะที่บอกเมื่อวาน ชนตรงนี้ปุ๊บ วันนี้ชนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะสามครั้งนะครับ ไม่ผ่านนะ เนี่ยสี่หนึ่งหก ถ้าผ่านมันสวยเลยแต่มัน อันนี้ถ้าเป็นหุ้นจะดูรายวันกับรายวีนะวีเนี่ย ก็ผ่านตรงเนี้ยถ้าทะลุไปได้ก็เจอตรงนี้นะสี่หกหกไอ้สี่เจ็ดศูนย์ หรือมันก็ยอดมันไปเลยไกลไปเลยนะครับห้า ห้าบาทกว่า อันนี้เอาให้ผ่านนี้ก่อนแล้วกันอันนี้มันก็วอลุ่มมันมาแล้วนะตั้งแต่วันไหนเนี่ย กันยาตุลาโอ้นี่มาสองทิศแล้วนะครับสิบกว่าสิบกว่าแท่งแล้วนะวอลุ่มเนี่ยกองเนี่ยเยอะมากๆเอ่อเราก็ไม่รู้นะเราก็รอไปแล้ววันนี้ก็ถึงไปไม่ผ่านแล้วก็ขายแล้วก็ลงมาแล้วต่ำๆก็ธรรมดามันก็คงวิ่งในกรอบเนี่ย แต่วันใดวันหนึ่งนะถ้ามันทะลุไปนะผมแนะนำนะครับคุณโฮไว้เลยนะครับรอดูดิมันจะมีอะไรดีๆป่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ คือรายสัปดาห์เนี่ยคุณดูนะ อย่างที่บอกรายวันมันก็เล่นอยู่กรอบเนี่ยสี่หนึ่งหกกับสี่เจ็ดสองคงไม่ไม่หลุดไปไหนนะ ถ้าเราลบทิ้งนะครับหรือเราตี trend line อ่าหรือเราตีอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันก็ ถ้าจะถามจะวิ่งไปตรงไหน ก็ไปได้กรอบนี้น่าจะถ้าจะขึ้นนะครับ แต่เรายังให้มันสี่ถึงหกก่อน แล้วมาดูรายรายวันเนี่ย รายสัปดาห์เนี่ยมัน overbought แล้วนะมันไม่ไม่เหมือนหุ้นตัวอื่นนะครับเพราะว่ามันเพิ่งมายืนเหนือเนี่ยสี่แท่งห้าแท่งเองแล้วคุณพี่ก็ เล่นทีเดียวเลยจริงๆมันควรต้องยืนตั้งนานๆเพื่อสะสมพลัง อืม แล้วก็ค่อยๆไปนะอันนี้ยืนแค่หนึ่งสองสองแท่งแค่นั้นเองไปละลากเลย อ่ามันไม่เหมือนตัวอื่นนะอย่าดูอ่ามาดูตัวอื่นแล้วกันนะครับอันนี้ก็ระวังไว้นะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะก็กรอบเนี่ย สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดศูนย์ประมาณนี้ครับ อ่ามาดู BEM เนี่ย ทรงดีนะเห็นไหมเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ผมว่าถ้าถือยาวเนี่ยผมว่า work เลยนะ แต่ว่ามันเป็นหุ้นที่เพิ่งเนี่ยรายสัปดาห์นะเพิ่งพ้นน้ำมาเนี่ย เนี่ยยืนอย่างเงี้ยผมว่าโอเคนะยืนนานๆอยู่แถวๆเนี้ย รอให้มันฟอร์มก่อน เนี่ยสังเกตไหมเวลามันขึ้นมาเนี่ยครับ เพราะว่าเส้นห้าสิบวันเนี่ยมันเป็นแนวโน้ม negative เป็นลดอะเวลามันขึ้นอะมันยังไงก็ต้องลงมานึกออกไหมครับเพื่อจะฟอร์มให้เนี่ยมันเป็นเส้นสี่สิบห้าองศาเหมือนกันอะรายสัปดาห์แต่ถึงแม้คุณจะลากเข้าไปคุณไม่ต้องตามหรอกยังไงมันต้องย่อลงมาหาเส้นห้าสิบ รายวันกับรายสัปดาห์ก็เหมือนกันเวลาขาลงก็เหมือนกัน ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะคุณดูนะครับรายวัน เวลาลงหลุดมาเนี่ยยากมากยังไงก็ต้องเด้งกลับเพราะว่าอันนี้มันเป็นเส้น confirm แนวโน้มขาขึ้นในรายวันนะ แต่รายสัปดาห์เนี่ยมันยังไม่ใช่นะแต่ผมก็มองดีนะ เนี่ยถ้ารู้ตรงนี้ผมว่าสวยเลย เก้าศูนย์ห้า แต่ผมคิดว่าหุ้นดีๆอ่ะพื้นฐานมันมันยังไม่ไปหรอก อีกอันนึงก็ เก้าบาทห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยอยู่ประมาณเนี้ยอันนี้รอเพราะว่าน่าจะมีไว้ในพอร์ตนะ ยาวๆ IRPC ที่บอกไปวันก่อนนะครับ ทะลุเนี่ย รายสัปดาห์สวยมากนะสองวันเสาร์มั้ง เนี่ย สี่สามหกมั้งใช่ไหมสี่สามสี่อะไรเงี้ยประมาณนี้ เนี่ยทะลุตรงเนี้ยครับอ่าสี่ พลาดไปนิดนึงสี่สามสองมั้งประมาณเนี้ยสี่สามสองนะพอทะลุไปไหม หัวลูกมันก็มาเนี่ยนะว่าแต่มันก็ยังไม่เยอะนะแต่ตอนนี้เข้าเขต overbought แล้วแต่ IRPC เนี่ยมันมันเป็นเทรนขาขึ้นมานานแล้วนะครับรายวันคุณดูเลย ขึ้นไปพักพักพักแต่คราวนี้จะชูดนานไหม ผมว่า ถ้ามีผมเป็นเป็นผมนะผมโฮนะผมถ้ามันไม่มีอะไรแท่งแดงโผล่มาเนี่ยเราก็ปล่อยมันไปเพราะมันตอนนี้มัน มันไฮแล้วในรอบตั้งเท่าไหร่เนี่ยแล้วดู volume profile นะครับ ตั้งแต่สองปีที่ผ่านมาไม่มีแล้วนะ volume แถวๆนี้มีตรงนี้ก้อนนี้แค่นั้นเอง เออแล้วเสี่ยงกับมันได้ผมว่าโอเคนะ ลองดูแล้ว WHA เนี่ยก็อันเนี้ยสวยเห็นไหมครับดีกว่า เหมือน IRPC เลยนะครับสวยกับ BEM ด้วย BEM เนี่ยเพิ่งขึ้นนึกออกไหมฮะ WHA เนี่ยขึ้นแล้วหลายๆสัปดาห์แล้วพักพักอย่างเงี้ยผมว่าหุ้นอย่างนี้จะวิ่งได้แรงนะ เพราะตอนนี้มันเบรกตรงนี้ไปแล้ว เนี่ยแล้วคุณสังเกตอะไรไหม ไม่มี volume แล้วนะครับ น่าสนมากนะกองใหญ่ตรงนี้แค่นี้เองสามเก้าหก ตรงนี้ก็มีอยู่แค่ ติ่งอยู่นิดเดียวเองสี่เก้าหกกับห้าเจ็ดสี่ แต่ถ้าเป็นรายสัปดาห์มันก็อาจจะโอ้บอลนิดหน่อยอืมใช้ดีนะผมว่า ถ้ามีอยู่ผมก็ปล่อย run trend ไปแต่หรือจะรอมันย่อลงมาแต่ไม่รู้นะจะย่อหรือเปล่านะแต่รายรายวันมันยังดูไม่ดีนะเห็นไหมครับ เพราะว่ารายวันมันโดนทุบลงมายังไม่ได้เป็นเทรนขาขึ้นนะครับแต่รายสัปดาห์ผมก็ดูสวย เอาดู XPG เนี่ย เจ้าเล่นอย่างนี้ก็งงนะ อยู่ดีก็ชูดขึ้นมาวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยสิบเอ็ด สิบสองเปอร์เซ็นต์มัน หรือสิบสี่เปอร์เซ็นต์พอดีครับไม่มีแนวโน้มอะไรเลยว่า หุ้นจะมีอะไรที่จะ มีแค่ตรงเนี้ย เบรกตรงนี้ไปสามสองสี่ แค่เนี้ยแต่เราก็ไม่ได้รู้นะว่ามัน จะแรงขนาดนี้ ดูรายสัปดาห์เนี่ยโอ้โหผมว่าแท่งเดียวนี้กินเลยนะอาจจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วแบบ volume มันมหาศาลเนี่ยแต่มันเทียบไม่ได้ไอ้ตอนลงนะวันก่อน อาทิตย์ก่อน โอ้ลมนั้น volume เดี๋ยวลองย่อมาดูร้อยยี่สิบ เนี่ยเห็นไหมร้อยยี่สิบเนี่ยมันมีแค่เบรกตรงเนี้ยแต่เราก็ถ้าคนเล่นตามเทคนิคอ่ะเบรกตรงนี้เราก็ซื้อตามแต่เราก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะไปเป็นสิบสิบเปอร์เซ็นต์นะนึกออกไหมครับเพราะมันยังอยู่ใต้น้ำอยู่ในรายวันแต่รายสัปดาห์ดูดีนะ อันเนี้ยผมก็ให้ตรงเนี้ย สามเก้าสองเนี่ย เออสามเก้าสองผมว่า เก้าสี่เป็นแนวต้านผมว่าจะมี เอ่อรู้จักการติดอยู่ สี่แท่งนี้มั้ย สี่แท่งนี้นะสี่สี่สี่ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณเนี้ยครับโอ้โหหนักหาสากันเลยนะเข้าไปบอกว่า ไม่ได้ข่าวอะไรมาไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ครับ อืมสี่สี่สี่ประมาณเนี้ยสี่สี่สองสี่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 หกจำไม่ได้แล้วข่าวว่าเขาจะเล่นอะไรกันเนี่ยผมว่าเออเขาก็ซื้อไปแล้วเขาก็ติด เออก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะมันอาจจะไปถึงก็ได้นะ อืมแต่หุ้นผมไม่รู้นะครับเขาทำอะไรธุรกิจ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจเอ้ยยังดูเนี่ยครับอันนี้ BTS มันก็เหมือน BEM อ่ะ เนี่ยมันแต่มันอย่างนั้นขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้ว BTS มันไม่ค่อยลงนะมันมาจากแปดบาทสามสิบ เนี่ยเราสังเกตไหมครับ หนึ่งเกือบสองสามสี่ครั้งสี่ครั้งนี่สวยนะ มีจุดตรงนี้สี่ครั้ง แล้ว volume profile อยู่ตรงนี้นะรายสัปดาห์เนี่ยเก้าสี่ห้าประมาณนี้เลยเนี่ย แล้วก็ทำฐานสี่ครั้งเนี่ยถ้ามันทะลุไปได้ตรงเนี้ย เก้าแปดห้ากับ แนวต้านเขาอยู่ตรงนี้สิบบาทเจ็ดสิบห้าอันนี้ สิบสองบาทนี้ยังยาวไปนะไม่ไม่ต้องไปสนใจนะถ้าคุณตี trend line นะคุณดูที่ตาเปล่าเนี่ยเหมือนมันจบแล้วนะ ผมตีให้ดูแล้วกัน เนี่ยตียังไงก็ได้เนี่ยสองจุด เหมือนมันจบแล้วตีจุดนี้ก็ก็จบแล้วจุดนี้ก็จบแล้วเนี่ยเหมือนแบบมันมันจะจบแนวโน้มขาลงแล้วนะ เนี่ยครับก็ก็ดูดีนะเพียงแต่ว่า อืม แต่มันยังเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับตัวนี่เองนะไม่ต้องรีบนะผมว่า BTS มาดู JAS เนี่ยผม ชอบมากนะดูคุณดูเห็นไหมรายสัปดาห์มันคุณเห็นอะไรไหม ผมลองให้ดูนะครับ มันเหมือนจะเกิดอ่า convergence นะเนี่ยมันจะเกิดนิดๆนะครับตรงเนี้ยแล้วสังเกตไหมคือตรงเนี้ย จุดต่ำสุดมันประมาณสองบาทห้าสิบนะมันลงมาอย่างนะแท่งเนี้ย ก็ประมาณเนี้ยนะอาจจะไม่เท่ากันนะแต่มันเกิดไหม อาร์ เอส ไอ มันเด้งขึ้นมาตั้งไกลไง แสดงว่ามันเกิดสัญญาณขัดแย้งนะครับเราแค่รอ รอแค่ว่าให้มันมายืนเหนือเนี่ยแท่งหนึ่งผมว่าซื้อแล้วโฮเลยนะ ฝังใส่ตุ่มไว้เลยผมว่า น่าจะมีเฮนะครับผมว่ามันน่าจะใกล้ อืมต่ำสุดแล้วแหละนะถ้านี่คือตามกราฟนะเราไม่ได้ดูผมไม่รู้นะเขากำไรขาดทุนเท่าไหร่แต่หุ้นที่มันลงมาอย่างเงี้ย เจ็ดบาทเหลือเหลือสองบาทเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุผลของมันแหละ ว่าเขาทำอะไรไว้หรือขาดทุนหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ดูกราฟเพียวๆนะครับอย่าง XPG เหมือนกันอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าข่าวอะไรมันก็มีข่าวแหละแต่คุณไม่ต้องไปหาหรอกถ้าคุณเล่นตามเทคนิคคุณก็ตามระบบไป ไม่ต้องไปหาด้วยครับมันอาจจะทำธุรกิจหรือ เออมีนักลงทุนต่างชาติมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนแนวใหม่หรือมีข่าวดีอะไรอย่างเงี้ยไป merge กับใครจอยเวนเจอร์อะไรอย่างเงี้ย เออเราไม่ตามทันเขาไม่ทันหรอกข่าวมันมันรู้ถึงเราก็สายไปห้าวันแต่กราฟมันจะพอพอจะบอกได้แต่เราอันนี้รู้ว่าเบรกตรงเนี้ยนะครับ XPG เนี่ยสามสองสองให้ซื้อแต่ ถ้าเป็นผมนะถ้าผมซื้อมาเช้านะผมก็ขายอยู่แถวเนี้ย ผมไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นหรอกผมขายไปแล้วกำไรในวันนะฮะเพราะว่าหุ้นตรงนี้มันก็ ก็เสี่ยงนะ เออ อย่าง JAS เนี่ยผมคิดว่านะ โอ้หัวลุ่มเขาเหรอเนี่ยทำไมมันแท่งอะไรหัวลุ่มมหาศาลเลยตรงนี้ นะวันที่สิบสี่มิถุนาโอ้หัวลุ่มมหาศาลเลยก็ big lot เหรอ ใหญ่มากนะครับ เนี่ยแท่งเนี่ยครับ เออคนลากขึ้นไปแล้วก็ทิ้งดอยลงมาเลยนะแล้วลากไปสามบาทห้าสิบโอ้เจ้านี่โหดจริงๆแล้วก็ทิ้งดิ่งมาไม่จากนั้นไม่เคยแต่ผมว่าเนี่ยถ้ารายสัปดาห์มันน่าจะโอเคนะเดี๋ยวผมให้ดูรายรายมันแล้วกันทางซ้ายนะครับ เออ โอ้รายมันมันมาจากกี่ตังค์เนี่ย โอ้โหห้าสิบแปดตังค์ตีว่าห้าสิบตังค์ขึ้นไปถึงสิบบาทยี่สิบเท่า อืมถ้าไม่หลุดตรงนี้นะเนี่ยสองบาทห้าสิบเส้นเนี่ยดีนะแต่รายมันนี่ โอ้เป็นขาลงชัดเจนมันมัน มันยังห่างไกลอ่ะกับการที่จะขึ้นนะถ้าดูรายมันนะ ดูดิมันห่างจากเส้นเนี่ยเยอะเลยนะครับสี่สี่สองอันนี้แค่สามบาทเองห่างกันตั้งบาทห้าสิบ แต่รายสัปดาห์เนี่ยนะมันเข้ามาเส้นเส้นห้าสิบแล้วใกล้เคียงนะ แต่เราเราดูรายเราเล่นนะเราไม่ได้เทรดมันนะครับโอ้ไม่มีใครใช้หรอกผมว่านะ ซื้อปีหนึ่งมีสิบสองแท่งโอ้โหเทรดลำบากมากคุณต้องแบบถือยาวแบบห้าปีสิบปีอย่างเงี้ยนะอันนี้เราใช้วีคอ่ะ เนี่ยผมว่ามันมันเกิดอ่า convergence แล้วนะฮะการกลับตัวสิเราแค่รอมัน confirm นะ ถามว่าตรงไหน เนี่ยผมว่าตรงนี้น่าเข้านะสามศูนย์สี่เนี่ย ตอนนี้เท่าไหร่ แต่มันจะมีแท่งตรงนี้เป็นแนวต้านตรงนี้อีกทีนึงนะครับสามศูนย์สี่กับ สามสี่แปดเนี่ยแนวต้านสองอันโอ้ถ้าทะลุไปได้นี่สวยเลยนะครับ เออเห็นไหม แล้วบนรูปโปรไฟล์มันก็กองอยู่ตรงนี้ ดูดิครับ อืมต้นทุนเรามีคนซื้อตรงนี้เราไม่รู้นะว่าใครซื้อที่เยอะๆอ่ะแล้วก็มีติ่งตรงนี้ตรงนี้ติ่งตรงนี้ติ่งตรงนี้ก็เยอะนะ ห้าบาทหกตังค์โอ้โหแต่แต่ชาติไหนเนี่ย เออตั้งแต่นานแล้วเนี่ยกี่ปีแล้วเนี่ยสองสองปีกว่าแล้ว อันนี้ก็ระวังไว้นะครับอันนี้ผมว่าสวยนะซื้อ รอจังหวะมาซื้อแล้วโทรยาวไปเลยอันนี้มาดูเซเว่นอัพแล้วกัน วันนี้ดูดีนะเมื่อวานผมบอกว่า มีคนถามมาเนี่ยถ้าคุณจะเล่นนะ คุณตี trend line เนี่ย เนี่ยนะครับ อืมตียากนะเดี๋ยวผมไปตีในร้อยยี่สิบแล้วกันเดี๋ยวเปลี่ยนร้อยยี่สิบ อ้าวเบี้ยวนิดหน่อย ก็โอเคนะไม่ได้น่าเกลียดเนี่ยเห็นไหม ก็ trend line เนี่ย เนี่ยในวันจริงๆร้อยยี่สิบมันมาหลายวันแล้วแหละมาตั้งแต่ สองวันแล้วเนี่ยวันผมไม่ได้ดูร้อยยี่สิบนาทีผมดูแค่แค่รายวันนะถ้าตีเนี่ยมันเบรกเนี่ยเล่นได้จริงตอนนี้ผมว่าเล่นได้นะ เนี่ยเราเราจริงๆอ่ะเรารอแค่ เห็นไหมรายวันทางซ้ายเนี่ย มันเบรกห้าสิบพอแล้วผมไม่ได้ขออะไรมากเลยนะขึ้นไปยืนให้ได้ แต่ถ้าจะให้สวยต้องผ่านตรงนี้นะครับ บาทแปดสิบเอ็ดแต่อีกเยอะนะสามสิบกว่าตังค์ อืมจะเป็นเนี่ยมันจะไม่มีแนวต้านแล้วมันจะโล่งนะทางสะดวกครับเป็นออโตบานที่ไม่ทางด่วนเลยนะเนี่ยคือไหม volume profile ไม่มีอ่ะ อันนี้ก็อาจจะเทรดสั้นๆได้แต่ให้ถือยาวยังนะครับ ยกเว้นมันจะมาเหมือน XPG มาแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไร <laughs> แล้ว volume มหาศาลอย่างเงี้ยคุณก็กระโดดเข้าใส่อันนี้มันคงยังไม่หรอกมั้งอันนี้ ก็อยู่ที่เจ้านะเขาจะทำเมื่อไหร่เราก็ไม่มีสิทธิ์เราได้แต่รอนะ โอเคอันนี้ก็โชคดีในการลงทุนแล้วกันอันนี้เป็นหุ้นต่ำสิบนะครับมี TFEX ด้วยโอเคขอบคุณครับ